สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ เป็นแอร์โฮสเตสอยู่สายการบินหนึ่งค่ะ เกือบ 10 ปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยากเปลี่ยนสายการบิน ซึ่งสายการบินใหม่อ่ะเขาต้องการ TOEIC Reading ที่ถือว่าสูงมาก เราก็เลยต้องพึ่งครูดิวค่ะ เกณฑ์ขั้นต่ำของ Reading ก็คือ 325 ค่ะ TOEIC อะค่ะ มันจะวัดระดับของคนที่ไปสมัครเนอะซึ่งแต่ละสายการบินนะคะ ยิ่งสายการบินใหญ่ ๆ หรือว่าสายการบินระดับโลกเขาก็จะ require คะแนน TOEIC ที่มันสูงขึ้น ยิ่งถ้าคุณได้คะแนน TOEIC มากกว่าที่เขา require อะมันก็จะมีสิทธิ์ให้เขาเรียกไปสัมภาษณ์งานกับเขาได้มากขึ้นค่ะ สอบยังไงดีสอบครั้งแรกก็คือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว <laughs> ก็ถือว่านี้เป็นการสอบครั้งที่ 2 ค่ะ จุดอ่อนของพี่ที่มากที่สุดก็คือ reading ค่ะ เพราะว่าคืออ่อนมากๆ แล้วก็เป็นคนอ่านช้า แล้วก็เรื่องของ grammar ก็คือไม่ได้เลย <laughs> คิดว่าเราเลือกถูกคนแล้วก็ถูกสถานที่เรียนจริงๆที่มาเรียนกับครูดิว เพราะว่าคืออยากได้สายการบินใหม่มาก แล้วสายการบินใหม่เนี่ยคือ require part reading เยอะมาก ซึ่งทุกคนน่ะโดยเฉพาะนุ่นน่ะมีจุดอ่อนในเรื่องของ reading สุดๆ แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราอยากได้งานอ่ะเราก็ต้องสอบให้ผ่านจะทำยังไงสอบให้ผ่าน เราฝากความหวังไว้ที่ครูดิวกับทีมงาน ในที่สุดทุกคนก็คือให้กำลังใจเราเต็มที่เรามีปัญหาอะไรก็คือพร้อมช่วยเราเสมอ แล้วพอสุดท้ายเนี่ย3 เดือนผ่านไปกับทุกวันที่เราให้เวลากับเขาในเวลานั่งเรียนหรือว่านั่งท่องคำศัพท์อย่างเงี้ยผลมันออกมาเราผ่านเกณฑ์แล้วเราเอาไปยื่นสมัครงานแล้วเขารับเราก็คือรู้สึกว่าแบบรู้สึกนอกจากความดีใจแล้วยังมีความภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าครูดิวแล้วก็บริษัท Open เรียนอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตเราจริงๆค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีครูดิวอ่ะเราก็อาจจะไม่ได้งานนี้ ถ้าเราไม่ได้งานนี้เราก็คงไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่าให้กับตัวเอง ต้องรู้สึกแบบรู้สึกแบบรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ ต้องขอบคุณครูดิวแล้วก็ทีมงานที่คอยช่วยเหลือ จริงๆ เหมือนกับแบบเหมือนได้ไปเรียน onsite จริงๆ เรียนออนไลน์แต่แบบเหมือนได้ไปเรียน onsite อบอุ่นมาก เรียนแล้วคือสนุกมากค่ะ กลับไปบ้านเราก็อยากเจอครูดิวทุกวัน เพราะว่าอยากฟังเพลงครูดิวอยากร้องเพลงครูดิวคือไม่เบื่อเลยจริงๆ ทุกวันเวลากลับบ้านเราก็จะแบ่งเวลาว่าโอเค เราจะต้องเรียนกี่ชั่วโมง 1 ชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงไป เพราะว่าในคอร์สของครูดิวอะค่ะ จะดีอย่างหนึ่งเขาจะมีเป็น part เป็น part เลยทำให้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็ part หนึ่งอะ19 นาทีก็มี 10 นาทีก็มีทำให้เราอะยิ่งอยากเรียน ยิ่งอยากเรียนต่อ แล้วก็แต่ละ part อะก็คืออย่างที่แจ้งไว้ ก็คือไม่เบื่อเลยได้ฟังเพลงครูดิวแล้วก็ได้ร้องได้เต้นไปด้วย แล้วก็ทำให้เราอะเข้าใจมากขึ้น เรียนแค่ได้แค่ครึ่งเดียวเองก็สอบผ่านแล้วก็ดีใจมาก อีกอันนึงที่เป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือหนังสือรวมคำศัพท์ 500 คำค่ะ เพราะว่าอันนั้นน่ะพอเอาไปใช้ได้จริงอ่ะมันสามารถใช้ในข้อสอบได้จริงคำศัพท์ที่ คนเป็นแอร์เรียนรู้มาทั้งชีวิตกับคำศัพท์ที่ TOEIC ออกอ่ะมันคนละ part กันเลยเราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าในคำศัพท์ที่ครูดิวรวบรวมมาให้ในหนังสือค่ะ มันเป็นคำศัพท์ที่มีอยู่จริงใน TOEIC แล้วก็มันสามารถทำให้เราอะพัฒนาภาษาอังกฤษที่เราสามารถเอาไปใช้ในการเช่นเขียนอีเมล หรือว่าทำงานในระดับที่มัน high level ได้ค่ะ ในการเป็น Air Hostess Reading ก็เป็นอีกหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าบริษัทยิ่งถ้าเราต้องไปทำงานกับบริษัทที่เป็นglobal organization แล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะมอบหมายให้เราอ่าน มอบหมายให้เราทำงานทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ซึ่งถ้าคุณไม่เป๊ะในเรื่องของการอ่านในเรื่องของคำศัพท์ คุณก็จะอ่านสิ่งที่เขาต้องการให้คุณทำไม่เข้าใจ งานมันก็จะออกมาในคนละรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นเขาอาจจะเขียนไว้ว่า deadline จะต้องถึงวันนี้ถึงวันนี้ต้องให้คุณทำ condition นี้ 1 2 3 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่เป๊ะเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็คุณไม่ได้อ่านเนี่ย งานมันก็จะออกมาผิดรูปแบบ Part reading ยากสุดค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับเวลาเนอะเราต้องสอบแข่งกับเวลา แล้วก็ในเรื่องของความไว ความเร็ว แล้วก็คำศัพท์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญด้วยค่ะ
เข้าห้องสอบนี่มีแบบเพลงกลอนครูดิวร้องข้างหลัง
ใช่ มีเลยค่ะ ทีวีดิจิตอล possible เป็นไปได้
จำได้
<laughs> จำได้จำได้เราอย่างเช่นเวลานั่งเรียนอยู่ที่บ้านอะแฟนก็จะนั่งอยู่ข้างๆด้วย แล้วแกก็จะแบบทุกคนที่อยู่ที่บ้านก็คือจะจำเพลงของครูดิวได้ รอบแรกที่ไปสอบก็คือตื่นเต้นมาก แต่ว่าก็ยังเรียนได้แค่ไม่กี่บท ซึ่งคะแนนออกมาก็ไม่ได้เป็นตามที่เราหวัง แต่ว่ารอบที่2เนี่ยตั้งใจอย่างมากคือทุกวันที่กลับไปบ้านเนี่ยก็จะนั่งเรียนครูดิวประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็นอกจากเรียนแล้วเนี่ยเรายังเข้าไปดู YouTube ของครูดิวอีก มันจะมีพวก YouTube ที่เกี่ยวกับเน้นข้อสอบไปเลย เน้น trick ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะจดเอาไว้ในสมุดเรา แล้วเราก็จะ list มันออกมา พอรอบที่ 2 ไปสมัครหลังจากรอบแรกประมาณ 3 เดือนค่ะ คะแนนก็คือพุ่งปรี๊ดเลยประมาณเกือบ 200 คะแนน แล้วที่สำคัญก็คือคะแนน reading ผ่านเกณฑ์ค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้เรียนในคอร์สของครูดิวอ่ะก็คือจะไปอ่านหนังสือคำศัพท์แทน ซึ่งหนังสือคำศัพท์คือแบบคือช่วยได้จริงๆเอาจริงๆคือแบบมันทำให้เวลาเราไปต้องอ่าน part reading อะค่ะ ในข้อความยาวๆ มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเวลาเราเจอคำศัพท์เนี่ยเราไม่ต้องแบบกลับมาคิดว่าแบบเฮ้ยมันแปลว่าอะไรนะ แต่แบบเฮ้ยคำศัพท์เนี้ยเรารู้แล้วอะมันผ่านตาเรามาแล้วจากที่เราฝึกท่องทุกวันเราฝึกอ่านทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เวลาเราอ่านในข้อสอบมันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ร่นเวลาในการทำได้ด้วย แทนที่เราจะต้องไปนั่งแบบ เฮ้ยอันนี้ตอบอะไรอันนั้นแปลว่าอะไรแต่ว่าพอมาเรียนกับครูดิวแล้วอ่ะมันทำให้เรารู้เลยว่าเห็นตรงนี้ตอบอันนี้ได้เลย แล้วก็ตั้งแต่เกิดมา เรียน <laughs> มาตั้งแต่ อนุบาลจนถึง มหาลัยอ่ะก็คือบอกจริงๆไม่รู้เลยว่าอันไหนคือ verb 1 verb 2 verb 3พอมาเรียนกับครูดิวอ่ะอ๋อ เข้าใจแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเราสามารถเรียนได้ที่บ้านหรือว่าเราสามารถเรียนได้ที่ต่างประเทศ ก็ได้ด้วยเพราะว่าอย่างตอนที่พี่เรียน TOEIC ของครูดิวอ่ะก็คือจำเป็นที่จะต้องไป เลโอเวอร์ต่างประเทศด้วยเราก็สามารถเอาแค่หนังสือของครูดิวอะแล้วก็คลิปวิดีโอซึ่งเราก็โหลดมาอยู่แล้วในแล็ปท็อปแล้วก็เปิดดูเราก็สามารถเรียนได้เลยซึ่งมันสามารถแบบ convenient ได้เพราะว่าเราจะไปเรียนที่ไหนจะกี่โมงก็คือครูดิวก็พร้อมที่จะสอนเราตลอด ก็ตอนแรกก่อนที่จะมาเรียน คอร์สออนไลน์เนี่ย รู้สึกมันจะโอเคไหมนะแล้วถ้าเรามีปัญหาเราจะถามใครใครจะเป็นคนช่วยเราแต่พอซื้อคอร์สไปแล้วอะค่ะเข้าไปเรียนแล้วรู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าเรามีปัญหาก็คือมีแอดมินคอยช่วยเหลือเราตลอด 24 ชั่วโมงแล้วคือเวลาถามอะไรไปแล้วตอบกลับมาก็คือตอบกลับมาแบบให้รายละเอียดให้ detail แบบเต็มที่มีปัญหาอะไรก็คือแบบถามได้ก็คือไม่ต้องกลัวเลยอยากบอกครูดิวแล้วความประทับใจที่มีให้กับทีมงานทุกคนก็คือชอบมากคือไม่เบื่อเลยและทุกๆขั้นตอนทุกๆคลิปของครูดิวอะมันจะมี trick เล็กๆที่เราสามารถจำได้แล้วก็ทำให้เราอะสามารถใช้ในห้องสอบได้จริงๆแล้วเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแล้วเวลาเราไปทำข้อสอบทำให้เราอะเกิดความ confidence มีความมั่นใจมากขึ้นที่ว่าเฮ้ยเราเคยเจอคำศัพท์นี้ เฮ้ยเราเคยเจอประโยคแนวนี้ที่ครูดิวสอนให้แล้วก็ trick เล็กๆ grammar ซึ่งคิดว่า trick ตรงเนี้ยที่ครูดิวสอนให้อ่ะมันเหมาะกับตัวเราเพราะว่าตัวพี่เป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องของ grammar เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนยังไงที่จะสามารถจำ trick นั้นให้ได้ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเพราะว่าเราจะเอาผลข้อสอบนั้นอะไปสมัครงานซึ่งพอได้มาเรียนกับครูดิวอะในช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือนอะมันสามารถทำให้เราเก่งขึ้นเป็นอีกคนนึงเลยอยากขอบคุณครูดิวมากๆเพราะว่าวันนั้นที่เจอครูดิวก็คือเฮ้ยครูดิวนี่หว่ารู้สึกว่าครูดิวเป็นเซเลบริตี้คนหนึ่งในดวงใจของหนูเลยค่ะถ้าไม่ได้ครูดิวก็คงไม่ได้งานนี้ถ้าไม่ได้งานนี้ก็คงไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นที่สามารถมอบให้กับตัวเองจริงๆคิดว่า TOEIC มันสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณอยากได้งานงานหนึ่งแล้วเขา require TOEIC มาถ้าคุณไม่ได้ตามที่เขาขอคุณก็ไม่สามารถได้งานนั้นซึ่งถ้างานนั้นมันสามารถให้โอกาสในชีวิตของคุณได้อะมันก็ดีกว่าที่เราจะมีคะแนน TOEIC ไว้กับตัวและยิ่งถ้าเรามีคะแนน TOEIC สูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งสามารถเอาไป apply สำหรับ company ที่อยู่ในเลเวลที่สูงขึ้นได้เหมือนกันก็สำหรับคนที่อยากเป็นแอร์นะคะแล้วเราจะต้องใช้คะแนน TOEIC อะเพื่อไปสอบสัมภาษณ์ก็ไม่อยากให้ทุกคนท้อเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งแล้วรู้ว่าตัวเองอ่ะมีจุดด้อยตรงไหนแต่เราอ่ะสามารถเอาจุดด้อยของเรามาเรียนรู้และพัฒนาต่อไปได้ก็ believe in yourself นะคะ เราสามารถหา trick ได้ง่ายมากๆ อย่างพี่นุ่นเนี่ยสำหรับก่อนที่พี่นุ่นจะไปสัมภาษณ์แอร์พี่นุ่นก็คือจะเตรียมคำศัพท์ที่คิดว่า เราจะต้องใช้ในการสัมภาษณ์ อย่างที่2ก็คือคำถามที่คิดว่าเขาอะจะถามเรา อย่างที่3นะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่1มกราจนถึงทุกๆ ครั้งที่พี่ไปสัมภาษณ์เนี่ย พี่จะฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษทุกวันพอดแคสต์อะไรก็ได้ที่เกี่ยว แต่ว่าส่วนตัวพี่จะชอบฟังเกี่ยวกับ ในเรื่องของ motivations inspirations เพราะมันทำให้เราอะ ฮึดสู้ขึ้นมาได้ แล้วก็มันทำให้เราไม่ยอมแพ้ แล้วก็ข้อดีจากการที่เราฟัง podcast พวกนี้คือเราได้ mindset ที่ดีขึ้นได้ attitude ของความเป็นแอร์ค่ะ สิ่งที่พี่อยากบอกน้องๆทุกคนก็คือ the more you learn, the more you earn, and the more you earn, the more possible opportunity you will get into your life. And when you have a better opportunity that come into your life, you will have a better job, a better level in your life, you will have a better income, better lifestyle, and when you have a better income, you can afford anything that come into your life. You will have a freedom financial.
Open Durian. Yay!